รายงานว่าเมื่อช่วงบ่ายของวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สมาคมกู้ภัยโคกสำโรงสงเคราะห์จุดสระโบสถ์อำเภอสระโบสถ์จังหวัดลพบุรี รับแจ้งว่ามีผู้เสียชีวิตในคลองส่งน้ำเขาตะพานหิน หมู่ที่ เก้า ตำบลสระโบสถ์จึงได้เดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ เป็นคลองส่งน้ำลึกประมาณ สาม เมตร ในคลองพบถังน้ำมันพลาสติกสีเหลืองและสีขาว ลักษณะคล้ายทุ่นจำนวน สอง ใบ ลอยอยู่โดยมีมือและท่อนแขนของผู้เสียชีวิตมัดติดกับถังทุ่น ขณะที่ศีรษะและร่างจมอยู่ในน้ำจึงรีบช่วยกันนำร่างขึ้นมาเพื่อให้แพทย์ทำการชันสูตร ทราบชื่อนายเถื่อนวงขัน อายุ แปดสิบเอ็ด ปี อยู่บ้านเลขที่ แปดสิบหกทับสอง หมู่ หก ตำบลสระโบสถ์ อำเภอสระโบสถ์ จังหวัดลพบุรี เบื้องต้นคาดว่าเสียชีวิตจากการจมน้ำมาแล้วไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ ชั่วโมง จากการสอบถามเพื่อนผู้ตายเล่าว่าเมื่อช่วงกลางวันได้มากินข้าวกับผู้ตาย หลังจากนั้นแยกย้ายเข้าสวน ขณะที่นายเถื่อนผู้ตายก็ได้ลงหาปลาในลำคลองชลประทาน กระทั่งเห็นว่าผู้ตายยังไม่ขึ้นจากคลอง จึงตะโกนเรียกและเดินตามหาจนมาพบถังพลาสติกและทุ่นลอยน้ำที่มีมือและแขนของผู้ตายโผล่ให้เห็น จึงทราบว่านายเถื่อนจมน้ำเสียชีวิตแล้ว คาดว่าอาจจะเป็นลมระหว่างดำน้ำหาปลา ขณะที่อีกรายหนึ่งนะครับ เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีของวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สมาคมกู้ภัยโคกสำโรงสงเคราะห์ได้รับแจ้งให้ช่วยหาร่างของนายไพฑูรย์มาหลุมข้าว อายุ ห้าสิบสอง ปี อยู่บ้านเลขที่ ยี่สิบสอง หมู่ สอง ตำบลห้วยใหญ่ อำเภอสระโบสถ์ จังหวัดลพบุรี หลังจากญาติแจ้งว่านายไพฑูรย์ออกไปวางข่ายหาปลาที่คลองส่งน้ำบ้านสามแยกมาเจริญ หมู่ที่สี่ ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วยังไม่กลับบ้าน จนเพื่อนออกมาตามหากระทั่งพบรองเท้าและสวิงใส่ปลาวางอยู่ริมคลอง จึงคาดว่านายไพฑูรย์น่าจะจมน้ำเสียชีวิตในคลองส่งน้ำแล้วซึ่งจากการลงงมค้นหาได้พบร่างนายไพฑูรย์จมอยู่ก้นคลองในน้ำลึกประมาณ สอง เมตรเศษ จึงได้นำร่างขึ้นมาเพื่อให้แพทย์โรงพยาบาลสระโบสถ์ได้ทำการชันสูตรพลิกศพในเบื้องต้น คาดเสียชีวิตจากการจมน้ำมาแล้วไม่ต่ำกว่า สาม ชั่วโมง จากการสอบสวนเพื่อนผู้ตายเล่าว่าได้ชักชวนกันมาหาปลาตั้งแต่เช้าและเพื่อผ่อนคลายความร้อน จนเย็นตนไปอาบน้ำหวังว่าจะมาทำอาหารกินด้วยกันที่บ้านของผู้ตาย รอจนค่ำก็ไม่เห็นนายไพฑูรย์มาสักที จึงได้ออกติดตามพร้อมญาติ พบแต่รองเท้าและสวิงใส่ปลาวางอยู่ เดาว่าเกิดเหตุร้ายแน่ จึงแจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อขอความช่วยเหลือดังกล่าว เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ส่งพิสูจน์ที่โรงพยาบาลสระโบสถ์ก่อนที่จะมอบร่างให้กับญาตินำกลับไปประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไปครับ